สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังไล่ น้ำบาดาล ไล่น้ำบาดาลหรือเจาะบาดาลเพิ่มเติมจากเดิมที่เจาะมาแล้ว มีความลึกสี่เมตร แต่ว่า ปีนี้ฝนน้อย ตัว น้ำ มีไม่เพียงพอก็เลยต้องเพิ่มความลึกให้กับ พื้นที่ การเจาะบาดาล เป็นวิธีการเจาะบาดาล ด้วยใช้ ใช้คนไม่ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องกลนะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับ พื้นที่ที่ รถเจาะบาดาลเข้าไม่ได้ เป็นอยู่ในสวนที่อยู่ลึกๆแล้วก็มี น้ำที่อยู่ตื้นนะครับ สี่ห้าเมตรนี่เจาะได้สบายเลย ตอนนี้เป็นบาดาลที่เจาะมีความลึกสี่เมตร เจาะมาแล้ว สี่ห้า ปี ก็เพียงพอสำหรับการใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือน แต่ว่า ถ้าจะใช้ทางการเกษตรรดต้นไม้ก็ต้องเพิ่มความลึกกว่านี้ ปีนี้ก็เลยต้องเพิ่มความลึกลงไปอีกด้วยวิธีการไล่ดินขึ้นจากพื้นมา ก็ปีนี้น้ำฝนมีปริมาณน้อย คิดว่าน่าจะไม่เพียงพอก็เลยต้องวางแผน ช่วงเวลาที่เหมาะในการเจาะ บาดาลส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นะครับเหมาะที่สุดเลย ตัวนี้เจาะมือครับเจาะมือลึกสี่เมตร แล้วก็มาเจาะเพิ่มตอนนี้ ลึกไปประมาณสักสามสิบเซนติเมตรแล้วใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับด้วยวิธีการ ใช้เสียมตัวนี้นะครับ ใช้เสียมตัวนี้ ตำแล้วก็ ไล่น้ำใช้ ปั๊มน้ำสูบแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปข้างล่างไล่ดินขึ้นมาครับ มันขึ้นมาทีละน้อยแต่ว่ามันขึ้นตลอด ตอนนี้ก็ได้ดินดินที่ขึ้นมาแล้วก็ประมาณหนึ่งคู่ถัง นะครับเวลาประมาณเกือบชั่วโมง ก็คิดว่า น่าจะโอเคอยู่ ความลึกมันลงช้าแต่ว่าพื้นที่รอบนอกมันจะเป็นโพรง ก็ไล่ดินไล่ทรายขึ้นมาแล้วก็จะเป็นโพรงอยู่ข้างล่าง ก็เป็นพื้นที่เหมาะที่จะกักเก็บน้ำไว้สำหรับ เวลาเราจะสูบขึ้นมาใช้มันก็จะ มีปริมาณน้ำที่เยอะไม่แห้งเร็วนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่สนใจ สนใจอยากจะเจาะบาดาลใช้เอง อุปกรณ์และวิธีการเจาะจะมีรายละเอียดอยู่ในคลิปยาว ที่ช่องสุทธิชาติการ์เด้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปเปิดดู ในนั้นจะมีทั้งขั้นตอนการเจาะ จะบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จนถึงสุดท้ายจนใช้งานได้ และก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างรายละเอียดมีหมดนะครับ ลองไปไล่ดูในสุทธิชาติการ์เด้นนะครับเป็นคลิปยาว ท่านใดที่อยู่ห่างไกลนะครับ ห่างไกลความเจริญหน่อย หรือ พื้นที่ที่รถเจาะบาดาลเข้าไม่ถึงลองใช้วิธีนี้ดูครับ ลดต้นทุนมากทีเดียวนะครับ ถ้าคิดถึงต้นทุน ทั้งท่อทั้งเสียมทั้ง อะไรกระบวนการต่างๆไม่ถึงพันบาทครับ แต่ถ้าเราไปจ้าง จ้างรถ มาเจาะ ทุกวันนี้ก็สี่ห้าพันถึงหมื่นถ้าลึกๆก็ เป็นหมื่นสองหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็นวิถีพึ่งพาตัวเอง ช่วยตัวเอง ตอนนี้ก็ลงไปประมาณหนึ่งฟุตแล้วครับ ดินบางทีมันจะมีหินอยู่ด้วย อ่ะมันจะมีหินอยู่ด้วยข้างล่างเวลาเราขุด น้ำมันจะไล่ได้เฉพาะแต่ทรายดินนะครับ เพราะว่าความแรงมันไม่สามารถจะยกน้ำหนักของหินขึ้นมาได้ ไม่สามารถยกน้ำหนักของหินขึ้นมาได้ ถามว่าเอาหินขึ้นมาได้ไหมหินขนาดก้อนขนาดลูกไข่ อ่าขนาดฟองไข่ ขนาดเท่าไอ้ มะนาวอะไรประมาณนี้เอาขึ้นได้ครับ วิธีการเอาขึ้นก็คือใช้ไม้ไผ่ผ่า ผ่าเป็น มือเสืออย่างนี้ เวลาเราขุดเราเราตำลงไปมือเสือตัวนี้มันก็จะไป ขยุ่มเอาหิน <laughs> ยกขึ้นมาก็มาเทออกเดี๋ยวรายละเอียดมีทั้งหมดนะครับอยู่ในคลิปยาว ท่านผู้ชมก็ไปลองไล่หาดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามีอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย เดี๋ยวจะเข้าไป ตอบคอมเมนต์อีกทีหลังครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาชมทีหลังนะครับ เข้ามาชมทีหลังนี้ชมในขณะนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับ